มิ
ตาติยัมปิพุทธัง
สรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยเหติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามี
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาติตังจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ มานั่งมานั่งกับอาจารย์ ทุกครับทุกครับเลย ทุกครับก่อนเร็ว ทุกครับ
ใช่หน้าบ้านเรา
บ่แม่น
ครับ ทุกครับยัง ทุกครับ อหังสุขิโตโหมิขอให้
ข้าพเจ้ามีความสุข
นิทุโกโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิปราศจากเวรอัพยาปโชโหมิ
ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตนังปฏิหารามิ มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
สัพเพสัต
ตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อัพ
ยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตนังปฏิหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ
รักษา
ตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุครับ
นั่งครับ
สาธุก่อน
สาธุก่อนเร็ว สาธุ
สาธุ สาธุก่อนเร็ว
กราบ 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 กราบปู่แล้ว กราบปู่ก่อนเร็ว
มาสาธุก่อนเลยลูก เจ้าคุณ นอนน้อยมากเลย